สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเผยอาชีพเก่ากระติกก่อนมาเป็นผู้จัดการที่เพื่อนบอกแตงโมให้ชีวิตใหม่ดราม่าถล่มต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักไปที่กระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์หลังจากที่แตงโมตกน้ำเสียชีวิตก็ทำเอาหลายคนสงสัยในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะประเด็นตกเรือว่าสาวแตงโมตกเรือได้อย่างไรแต่เมื่อทางด้านคุณกระติกออกมาแถลงและได้พูดคุยกับคุณแม่ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นไปกว่าเดิมจนแฮชแท็กกระติกพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกวันวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับกระติกให้มากขึ้นครับซึ่งก่อนที่กระติกจะมาเป็นผู้จัดการของแตงโมอะตอมสัมพันธภาพเผยว่าเคยเห็นเขาแต่งชุดคล้ายๆพนักงานเชียร์หรือว่าเสิร์ฟเครื่องดื่มบางอย่างเท่ากับว่าจากการทำงานเป็นเด็กเชียร์เบียร์มาทำงานเป็นผู้จัดการดารานี่ถือว่าคือการให้ชีวิตใหม่กับคุณกระติกที่อะตอมบอกว่ามันคนละด้านเลยนะระหว่างคุณเป็นพนักงานเชียร์เครื่องดื่มกับคุณเป็นผู้จัดการดาราเป็นผู้จัดการนางเอกอย่างแตงโมแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้พูดดูถูกอาชีพใครทุกอาชีพมีคุณค่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ